จงออกจาก Comfort Zone แล้วความสำเร็จจะตามมา
นี่ไง
นี่เลยนะเลยนะผู้ออกจาก Comfort Zone
จาก จาก comfort zone อีกโซนที่กูอยู่ก็ไม่ comfort เท่าไหร่นะแต่ผมจะบอกว่ายุคนี้ถ้ามี comfort zone ก็อยู่ไปก่อนนะครับ
กอด
<laughs> เดี๋ยวมันจะตกงานนะครับ
กอดงานไว้นะ กอดงานที่กอดงาน
กอดงานที่คุณรักเอาไว้ใช่ไหม
หรือว่า มีงานกอดงานประจำไว้ให้แน่น
กอดงานประจำไว้ให้แน่นก่อนที่จะไม่มีงานให้กอดใช่ไหม่ใช่ถามถามคุณถามผมเรื่อง
ใช
comfort zone ใช่ไหมโซนที่ผมเคยอยู่ก็ไม่ใช่เป็น comfort เท่าไหร่
อืม
คือผมและผมบอกว่าไอ้เรื่อง comfort zone เนี่ย comfort zone แต่ละคนไม่เหมือนกันนะใช่ป่ะผมรู้สึกว่าที่ผมออกมาทำอะไรเองหรืออะไรเงี้ย
อืม
ผมไม่ได้ออกจาก comfort zone เพราะว่าผมก็ไม่ comfort ปัจจุบันก็ไม่ได้ comfort จริงๆอยากจะออกไป comfort อื่นไปหา comfort อื่นแต่ก็ไม่มีไง ตรงนี้ก็คือ comfort ที่ดีที่สุดแล้วคนจะบอกว่าจากออกจาก comfort zone คุณจะไปไหนปัจจุบัน
เอ้าทำไมน้าน้าก็ดูมีความสามารถเยอะแยะมากมายทำไม comfort น้าไม่มีเลย
ไม่มีผมไม่เคยรู้สึก comfort อะไรเลยรู้สึกชีวิตมันต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาผมก็เลยไม่ค่อยเชื่อเรื่อง comfort zone นี้ comfort zone comfort zone นั้นอะไรเงี้ยออกจาก comfort zone นี้ไปหาโอกาสอะไรเงี้ยไม่จริงหรอกแล้วอย่าไปพูดประโยคนี้นะคนปัจจุบันอะ comfort zone ที่เป็นงานประจำเนี่ยดีที่สุดแล้ว